สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เจ๊แดงก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศในการไปส่งคนที่เฮาฮักเนาะค่ะเนาะ เก็บภาพบรรยากาศให้ลูกให้หลานเบิ่งไว้เป็นที่ระลึกอยู่เมืองนอกเมืองนา ฝากไปถึงหลานชายสองคนที่บ่ได้เดินทางมาเนาะค่ะเนาะ ให้เขาได้ดูได้เห็นภาพบรรยากาศ สู้ๆ เด้อลูกเด้อ ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้ ที่มาส่งแม่บ่ได้ พวกเฮาอยู่ทางบ้านก็สิขอทำหน้าที่แทนลูกหลานที่มาบ่ได้ หลายผู้หลายคนอยู่ที่อยู่เกาหลี ที่อยู่ไต้หวัน ที่อยู่ต่างประเทศ เก็บภาพบรรยากาศนี่ให้เบิ่ง
เบิ่งเลขด้วยฝาโลง
ฮะ
ฝาโลง
V69 ค่ะ V69 ได้ทำไปหลายคลิปแล้ว เลขนะ ทำไปหลายคลิปแล้ว เลขฝาโลงนะ V69 กับ 141 เลขป้ากลมฝันว่าเพิ่นมาบอกน่ะ 414 เฮาก็ทำคลิปไปแล้วหลายคลิปค่ะ แต่ว่านี่คือจะเก็บภาพบรรยากาศไว้ให้ลูกให้หลานเป็นที่ระลึก เดือนสกาว
อุ๊ย อย่าไปนะ อย่าไปนะ อย่าไปนะ
หมดมัด
หมดมัดครับผม เดี๋ยวขาว
เป็นกันสุนาสุตาพี่น้องค่ะ มันพี่ผู้ใหญ่ เมื่อกี้นี่พี่ผู้ใหญ่
หลายคนอยู่ คนอยู่ คนเดียว คนอยู่
ฮะ
หลายอยู่
นี่บอกคนนี้
หลายอยู่
ไป
เพิ่นสิจัดการเอาดอก
แม่เฒ่าอุ้ยตุ้ย
ไป ฮะ แม่นอยู่ ก็จะไปเก็บภาพนะ เก็บภาพไปสุดท้ายยังไง ดีปฏิทาน แม่ดีปฏิทานเนาะค่ะเนาะ ที่เสียชีวิต เดือนสกาว เอารถคันใหม่ใส่ของ รถเดือนสกาว คู่นนท์ครับ คู่นนท์อยู่ไส ดอลลาร์แม่ รถดอลลาร์แม่ รถข่อยก็ออกมาอยู่นี่
อยู่ไสล่ะไป
จากคู่นนท์ครับ อยู่ไสคือบ่มา
เอาไว้
ข้างได้ล่ะ ข้างได้ล่ะ
แจ้งหัว ทั้งไว้ทั้งหัว หัวเมรุ ด้านหลังของเมรุเลย
ลั่น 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 บ่มีผู้บ่อยบอก
บอกหยัง ฮะ ใส่ละ
บอกเพิ่นเอาผ้าไตรไว้
ไป
แม่เพิ่นเอาไปไว้หยังหั่น
ใส่
เอาไงไปเนี่ย
ผ้าไตรอยู่ไส
เอาไปวางไว้หยังหั่น เดี๋ยวมาว่างไว้ทาน
อ่ะ เก็บไว้ก่อน อ่ะ เก็บไว้ก่อน ผ้าไตร อิมินา สักกาเรนะ
แผ้ว คุณเด่น พลสิมมา คุณปัญญาชน พลสิมมา
ซอง
คุณจีรวัฒน์ หอมหวนค่ะ คุณวีรพัฒน์ หอมหวน
พระหัตถ์ผ่องแผ้ว เดือนจะกาวผ่องแผ้ว
คุณวีรพัฒน์ หอมหวน
เจ๊แดงก็ได้
คุณมริมน
ถวายไปแต่เริ่มต้นนะคะ อันนี้รุ่นหลาน
เป็นชุดสุดท้ายนะคะ
ถอดหมวก ถอด
ถอดหมวกนะดิ
ถอดหมวก
น้อยๆ ถอดหมวกแม่ ถอดหมวก
รับพรก่อนบ่
ถามมรรคทายกเพิ่น
เดี๋ยวค่ะ
ถามตัวน้อยก่อน
ต้องรับพรก่อน แล้วก็รับพร
ค่ะ ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้า เชิญผู้เกียรติทุกท่านนะคะ รับพรจากพระคุณเจ้า ขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา
มีความเมตตา และเป็นที่รักใคร่นับถือโดยทั่วหน้า ในวาระสุดท้าย คุณแม่นวรัตน์ เพชรฤทธิ์ ได้เสียชีวิตจากโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว ด้วยอาการสงบ ในวันที่ 20 เมษายน 2566 เวลา 18 นาฬิกา รวมสิริอายุขัยได้ 61 ปี 9 เดือน อันความตายนั้นเป็นความจริงที่ทุกคนจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ สรรพสัตว์ที่เกิดมานี้จำเป็นต้องมีการพลัดพรากจากโลกนี้ ด้วยอำนาจบุญกุศลที่คุณแม่โนราเพชรฤทธิ์ได้บำเพ็ญมา รวมทั้งกุศลที่บุตรธิดาญาติมิตรได้อุทิศให้ จงบันดาลให้ดวงวิญญาณของคุณแม่โนราเพชรฤทธิ์ได้รับทราบเป็นปัตตานุโมทนามัย เพื่อสำเร็จหิตานุประโยชน์ โดยสมควรแก่คติในสัมปรายภพนั้นเทอญ แม่ทนเลี้ยงเพียงเพราะรัก อยู่เป็นหลักเป็นมิ่งขวัญไม่หวั่นไหว เมื่อยามทุกข์โศกเศร้าแม่เข้าใจ อยู่ข้างกายหลานลูกด้วยผูกพัน ชีวิตแม่เป็นแบบอย่างให้แก่ลูก เดินทางถูกถึงที่หมายได้ดั่งฝัน ประสบโชคมีสุขทุกคืนวัน เป็นมิ่งขวัญพันผูกตู้ร่มเย็น ต่อจากนี้ไม่มีคุณแม่แล้ว ไร้วี่แววหาไหนก็ไม่เห็น เคยปรึกษาคุยสนุกทุกเช้าเย็น ต่อนี้เป็นสุดแต่กรรมจะนำไป ลูกหลานญาติมาส่งแม่ในวันนี้ ต่างล้วนมีรักมั่นไม่หวั่นไหว ถึงอยู่ห่างแห่งหนตำบลใด ทั้งใกล้ไกลมาส่งให้แม่ไปดี ขอกุศลผลบุญลูกหลานสร้าง เป็นพลังส่งแม่ให้ไปสุขี สู่สวรรค์ชั้นฟ้าสุขาวดี อันเป็นที่สุขสันต์นิรันดร์กาล หากชาติหน้าเกิดใหม่ได้พานพบ ขอประสบพลันจูบเป็นลูกหลาน ได้ตอบแทนพระคุณแม่ให้แสนนาน เหล่าภัยพานไม่มาพรากเราจากกัน ด้วยความรักและอาลัยยิ่งจากลูกหลานและญาติพี่น้องทุกคน ขอบคุณครับ
ค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญผู้มีเกียรติทุกท่านสงบนิ่งเพื่อให้เกียรติกับผู้วายชนม์ 1 นาที กราบเรียนเชิญค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก่อนที่ทางประธานในพิธีของเราจะทอดผ้าไตรมหาบังสุกุลในลำดับต่อไปนะคะ เรียนเชิญครอบครัวผู้วายชนม์ คุณพ่อและลูกชายนะคะ มายืนด้านหน้าที่ฌาปนสถานนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทางบริษัทไทยประกันชีวิต แล้วก็โครงการธนาคารขยะ องค์การบริหารส่วนตำบลเหนือนะคะ ก็จะมอบเงินนะคะให้กับทางครอบครัวผู้วายชนม์
หลานไปนำเนาะ
คุณพ่อกับลูกชายยืนด้านหน้านะคะ 350,000 บาทนะคะ ซึ่งทางผู้วายชนม์ได้มอบให้กับบุตรชายนะคะเป็นผู้รับผลประโยชน์ค่ะ เป็นเงินจำนวน 350,000 บาทค่ะ ซึ่งในส่วนของทีมผู้บริหารของไทยประกันชีวิตนะคะ ก็ยังร่วมนะคะในเรื่องของน้ำดื่มนะคะ 10 โหลให้กับครอบครัวผู้วายชนม์ค่ะ จากคณะผู้บริหารจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครนะคะ ก็คือท่านฉลอง
เดี๋ยว
สุวรรณโคตร รองนายกองค์การบริหารส่วน
ไปบัดนี้
จังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธี แล้วก็ทอดผ้ามหาบังสุกุล ขอกราบเรียนเชิญค่ะ กราบนิมนต์พระอาจารย์วรพัฒน์ ทิตยาโน เป็นผู้พิจารณาค่ะ ซึ่งท่านฉลองก็มีทีมงานนะคะ ก็คือท่านเรวัต กาหลง อดีตประธานสภานะคะ หลายคนคงคุ้นหน้านะคะ ท่านเรวัต กาหลง ว่าท่านนะคะลงพื้นที่กับท่านรองอยู่เนืองๆ นะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ กับพี่น้องตำบลบงเหนือนะคะ บาทนะคะ มาจากทางไกลทางใกล้นะคะ ที่มาร่วมนะคะ งานฌาปนกิจของคุณแม่โนรา เพชรนุชนะคะ เชื่อได้ว่าดวงวิญญาณคุณแม่คงจะรับรู้ได้นะคะ ขอให้ดวง
ส่งสการมาแสดงความเสียใจ ให้กำลังใจผู้อยู่ครับ แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับญาติผู้ที่เสียชีวิต ซึ่งพี่น้องบงเหนือครับ ต้องมีการขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ในงานนี้ขาวดำครับ จะมีการเลือกตั้งสมา
มีแต่ความเศร้าความไว้อาลัยเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวไปซอยแม่
นี่ครับ สจ.คนบงเหนือนะครับ ซึ่งเป็นอดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบงเหนือนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็บอกต่อไปเรื่อยๆ ครับ อยากได้ร่วมงานกับพวกผม กับท่านฉลอง สุวรรณโคตรนะครับ ซึ่งทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ สจ.ลาออกจาก ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้ที่เสียชีวิตอย่างสุดซึ้ง ให้กำลังใจผู้อยู่ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ